ทำไมต้องรับธรรมะคลิปที่2นะคะ ฟังให้จบนะคะ ญาติพี่น้องทุกท่านที่ยังไม่ได้รับธรรมะนะคะ เป็นสิ่งที่ดี สำหรับตัวเราเองนะคะ อีกท่านก็จะรับรองว่าธรรมะที่ท่านได้รับ นี้เขาได้ศึกษามาจนมีความเชื่อมั่นว่า เป็นธรรมแก่นแท้ ที่ทำให้หลุดพ้นได้ มีการถ่ายทอดตามพงศาธรรม นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าไล่ลำดับลงมาถึงพระบรรพจารย์ ไม่ได้อุปโลกตั้งตนเป็นอาจารย์ขึ้นมาเอง สรุปเป็นหลัก3ประการคือ 1. เป็นหลักธรรมจริง 2. สัจธรรมฟ้าดินจริง 3. มีพระองค์การฟ้า ในการถ่ายทอดจริง หากไม่ได้เป็นดังเช่นที่ว่า หรือมีจุดประสงค์แอบแฝงเพื่อหลอกลวงเงินทอง เขายินดีให้ฟ้าดินลงโทษ โปรดสามภพภูมิ อาจารย์ที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดเบิกธรรมให้กับท่านในวันนี้ คือท่านเป็นนักธรรมอาวุโส ที่ได้บำเพ็ญมาดีจนได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม ซึ่งถือเป็นตัวแทนของพระวิสุทธิอาจารย์หรืออาจารย์ผู้ที่ชี้หนทางหลุดพ้น ซึ่งก็คือพระพุทธาจารย์จี้กงของเรา และพระโพธิสัตว์จันทรปัญญา ทั้งสองพระองค์นี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ได้รับองค์การจากฟ้าจากเบื้องบน มีตำแหน่งเหมือนอัครสาวกเคียงข้างพระศรี อริยเมตไตร จึงได้รับบัญชาให้ลงมาสุดช่วยเวไนยสัตว์ผู้มีรากบุญ ให้ได้รับธรรมะหรือบวชที่จิตใจถือเป็นการคัดเลือกผู้คนทั้งหลายให้ได้ขึ้นทะเบียนไว้ที่เบื้องบนก่อนที่จะถึงยุคพระศรีอานจริงๆ ให้ได้ฝึกฝนบำเพ็ญแบบกึ่งครัวเรือนเพื่อสำเร็จเป็นอริยะกลับคืนเบื้องบนต่อไป พูดถึงคำว่ากลับคืนเบื้องบนคำนี้มีความ ในก็ถือ เดิมที่พวกเราก่อนจะลงมาเกิดกลายเป็นมนุษย์นั้นพวกเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนแดนนิพพาน เบื้องบนอยู่แล้วแต่เนื่องจากพระอนุตตรธรรมมารดาผู้ให้กำเนิดจิตญาณของเรา ซึ่งแต่ละศาสนาเรียกต่างๆกันไปเช่น พุทธเรียกว่าองค์ธรรมชาติ คริสต์เรียกว่าพระเจ้าอิสลามเรียกว่าพระอัลเลาะห์ ชาวบ้านเรียกกันมาตั้งแต่ อดีตว่าพ่อเกิดแม่เกิด หรือปู่แถนย่าแถน ทั้งหมดนี้หมายถึงสิ่งเดียวกันก็คือ พระอนุตตรธรรมมารดา หรือพระแม่องค์ธรรมมารดา ท่านก็ได้สร้างจักรวาลและโลกมนุษย์ขึ้น แล้วก็ได้ส่งพุทธบุตรลงมาเกิดเพื่อพัฒนาให้รุ่งเรือง แต่เนื่องจากภพภูมิหยาบ จึงทำให้เรานั้นลงมาเกิดแล้วหลงในวัตถุจอมปลอม ทำให้ตายไปแล้วกลับคืนสู่นิพพานบ้านเก่าไม่ได้ จนต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามหกช่องที่เวียนว่ายตายเกิดมีหูตาจมูกปาก และอื่นๆ ได้แก่นรกสวรรค์โลกมนุษย์ การเวียนว่ายตายเกิด ของเราผ่านไปนานถึง 60,000 ปี บัดนี้ถึงกาลเวลาฟ้าดินพอเหมาะแล้ว พระอนุตตรธรรมมารดาจึงได้มีบัญชา ให้วิถีธรรมลงโปรดทั้งสามภพภูมิ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาช่วยหนุนนำส่งงาน โดยอาศัยโลกมนุษย์เป็นดินแดนศูนย์กลาง ที่จะสามารถใช้กายเนื้อสร้างกุศล แผ่บุญบารมีชดใช้กรรมเก่าได้ วันนี้พวกเราจึงรับสิทธิพิเศษก็คือ มีการลงทะเบียนรายชื่อ สร้างกุศลเพื่อถวาย ต่อเบื้องบน ชื่อของเราจะถูกถอนออกจากบัญชียมโลก บันทึกไว้ที่ด่านตรีเทพพิทักษ์ เบื้องบนพระนิพพาน บรรพบุรุษของเราเจ็ดชั่วโคตร ลูกหลานเก้าชั่วคนจะได้รับอานิสงส์จากการบวชจิตครั้งนี้ เขาเหล่านั้นก็จะได้รับสิทธิพิเศษ จะได้ศึกษาธรรมเช่นเดียวกับที่ลูกหลานได้รับได้ทำ เวลาในการปกโปรดสามภพภูมิมีจำกัด หากเราลังเลสงสัยไม่รีบเข้ามาศึกษาบำเพ็ญธรรม หากสิ้นสุดเวลาการถ่ายทอดธรรมแล้ว จะต้องเวียนว่ายตายเกิด รอการปกโปรดครั้งหน้านานถึง 129,600 ปี ซึ่งไม่แน่ว่าเวลานั้นเราจะเป็นมนุษย์หรือเปล่า การชำระหนี้สินเวรกรรม การรับธรรมะคือการได้พบหนทางหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับเราและบรรพชน แต่ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ยินยอมกับโอกาสดีของเราครั้งนี้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเราเอง เนื่องจากว่าเราได้เคยล่วงเกินเขาเหล่านั้น มาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นในอดีตชาติที่ผ่านมาเคยเคียดแค้นเหล่านี้ก็ได้สะสม จนทำให้เขาติดตามเรามา ไม่ยอมไปเกิดใหม่เป็นเวลาหลายปี เพื่อหาโอกาสล้างแค้นในรูปแบบต่างๆ เช่น เจ็บป่วย เสียทรัพย์เสียสิน หรือ ประสบอุบัติเหตุเป็นต้น เมื่อเรารับธรรมะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองให้เราพ้นภัย ทำให้วิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทวงหนี้แค้นกับเราได้ยาก เขาจะพยายามขัดขวาง เราทุกวิถีทางไม่ให้ ได้รับธรรมะ ดังนั้นวันนี้จึงให้ทุกท่านได้สร้างบุญกุศล โดยอาศัยเงินทอง ซึ่งแสดงถึงจิตศรัทธาของท่าน โดยอธิษฐานให้ผล 3 ประการคือ 1. ให้ชีวิตของเรามีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จงานทั้งทางธรรมและงานทางโลก 2. อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ยอมผ่อนปลนลดเพศภัยจากหนักเป็นเบา เปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาบำเพ็ญ มีความก้าวหน้า ท่านที่กำลังเจ็บป่วยมีเคราะห์ภัยอยู่ สมควรอย่างยิ่งที่จะสร้างบุญกุศลให้มาก 3. อุทิศบุญกุศลให้กับบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว เวลานี้ท่านเหล่านั้นอาจจะต้องรับทุกข์ ในภูมิต่ำจากบาปเวรที่เคยได้สร้างมา จึงต้องอุทิศบุญกุศล ให้ได้รับการนิรโทษผ่อนผันจากหนักเป็นเบา เงินสร้างบุญนั้นจะถูก เขียนรวบรวมอยู่ในใบคำขอใบฎีกาเทวนาคราช ซึ่งจะมีชื่อสกุลของเราอยู่ โดยต้องใช้ชื่อสกุลเดิมที่พ่อแม่ตั้งให้กับเรา ซึ่งจะตรงกับทะเบียนในยมโลก สุภาพสตรีที่แต่งงานแล้วให้ลงทะเบียนด้วยนามสกุลฝ่ายพ่อแม่ หลังจากได้เผาใบคำขอพิธีเสร็จแล้ว ชื่อของเราจะถูกถอนจากบัญชียมโลก ซึ่งหมายความว่าหากเราตายไปทางยมโลกก็ไม่มีหน้าที่ จากการมารับดวงวิญญาณของเราไปดำเนินการ ซึ่งผู้ที่จะมารับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชื่อของเราได้บันทึกไว้ที่ด่านตรีเทพเบื้องบน ท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้พิจารณาบุญบาปของเราแทน นอกจากนี้บางท่านที่ได้ถวายชื่อขึ้นเบื้องบนไปแล้ว จะได้รับการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต ซึ่งจะอำนวยให้เราได้บำเพ็ญธรรมะสะดวกขึ้น สำหรับบาปเวรของเราที่เคยทำไว้จะได้รับการผ่อนผันให้ชำระเพียง 30% เท่านั้น ซึ่งส่วนที่เหลือ 70% พระวิสุทธิอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผู้แบกรับให้ หากมีภัยใดๆ พระองค์จะเป็นผู้ต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรผ่อนจากหนักเป็นเบา เพราะฉะนั้นการสร้างบุญกุศลในวันรับธรรมะจึงเป็นโอกาสพิเศษเพียงครั้งเดียวในชีวิต